สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องปองปายละ มื้อนี้อีกเทื่อหนึ่ง มาเบิ่งงัวอีกแล้วมาเบิ่งงัวเนาะ หลายอาทิตย์แล้วบ่ได้มาเบิ่ง ตั้งแต่ถ่ายคลิปลงสุดก่อนเนาะสุดนี้ มื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดเนาะ ที่วันอาทิตย์ อาทิตย์วันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบสอง ได้มาเบิ่งงัวอีกเนาะ งัวของ Deltar เอง โอเคแล้วมาเบิ่งนำกันเนาะ <laughs> มันยินเสียงยินเสียงแล้วก็ออกมา ใส่แล้วตัวหนึ่ง ดีสองสี่หก หกตัว บ่ได้เอาเกลือมาซ้ำมือนี่ ปกติสิเอาเกลือเนาะปกติสิเอาเกลือมามือ เพิ่นยังจื้อเจ้าของอยู่ อึบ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  มื้อหน้าจะเอาเกลือมาให้กิน อึบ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  ตัวนี้แม่ใหญ่ละ ใส่แม่นี่ กินหญ้าแบบเมามันเลยนะ หญ้าก็ ก็เขากินนี่ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะหญ้าหญ้ายังมีหลายอยู่ โอ้ตัวเลือกกันนะภาคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเลือกตัวเลือกตัวเลือก ตัวเลือกหลาย บินแล้วเนาะตอนขึ้นมาทำอิฐกับบุตุยไปเลย ตัวนี้ก็แม่สาวอีกปีหน้า ปีหน้าอีก ปีสองปีก็น่าจะถือพา น่าจะได้แนวเพิ่นเนาะ กำลังใหญ่กำลังใหญ่ เพิ่นกำลังใหญ่ ตัวนี้บักเทิก บักเทิกนี่ อยากลักหน่อยหนึงเนาะ เพราะเพิ่นบ่เคยให้ให้จับ ตัวนี้ตัวน้อยนี่ก็เป็นตัวแม่ เทิกเทิกเดียว <laughs> เพิ่นบ่บ่เคยให้จับเลยเนาะ จับบ่ได้ แม่ใหญ่นี่ก็ถือผ้าแล้ว เดือนเดือนสิบสอง ก็สิได้ลูกอีก เลี้ยงเนาะ สัตว์เลี้ยง มาหากินแบบนี้ก็ ตุยดีเนาะ เพราะว่ายามนี้ยามยามไร่ยามนาได้ไล่ ไล่ขึ้นมาไว้อยู่เทิงอยู่ที่ละอยู่อยู่แถวป่าเพิ่นละ เพิ่นก็มาหากิน ฮอดยาม ยามเกี่ยวข้าวแล้ว เพิ่นก็กลับเมือเอง ฮู้ความเนาะ จื้อฮอดฤดูกาลฮอดฤดูกาล ยามเกี่ยวข้าว แล้วเพิ่นก็กลับลงไป ช่วงนี้ยังละช่วงยังหากิน อยู่ป่า น่าจะถือผ้าแล้ว น่าจะถือผ้าแล้ว หกตัวเนาะ ตัวแม่ ตัวแม่ห้าตัวตัวผู้ตัวเทิกตัวหนึ่ง อืมอืม อืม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  ยังจื้อเจ้าของอยู่เนาะ มื้อหน้าก่อนจะเอาเกลือมาให้กิน ลืมมื้อนี้ลืมลืมเอาเกลือมาเนาะ เอ้แนวใดก็ขอบใจหลายๆเด้อสำหรับ การติดตามรับชม คลิปในมื้อนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อกดติดตามเพื่อ อ่าบ่พลาดสำหรับคลิปต่อไปเนาะขอบใจหลายๆ Thank you very much.